อยากให้ทุกคนเป็นคนดี มีศีลธรรม
อาจารย์เจ้าขาปวดหลังเจ้าค่ะ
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 อยากให้ทุกคนเป็นคนดี อยากให้ทุกคนรักษาศีล คนดี ความดีเท่านั้น ความดีเท่านั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
สาธุครับเจ้าแม่แสงสิริ
เจ้าแม่ช่วยลูกด้วยครับ คนรักของลูกทิ้งลูกไปหาชู้ ลูกเจ็บใจยิ่งนัก ช่วยลูกด้วยเถอะครับ
แล้วพวกเองสองคนมีอะไรให้ข้าช่วยงั้นเหรอ
คือสองสามวันที่แล้วผมทะเลาะกับเมียแล้วเมียผมอ่ะเอาไม้มาตีผมจนนิ้วผมหักเลยผมอยากให้เจ้าแม่ช่วยผม ให้มันโผล่ขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้เองอยากได้นิ้วกลับมาคืนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นเองก็หลับตา ส่วนพวกเองสองคนก็หลับตาด้วย เพราะว่าถ้าไม่หลับตา ข้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมต้องหลับตาครับเจ้าแม่
เพราะว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้ารูปจะลงมาช่วยพวกเอง พวกเองต้องหลับตา หากใครไม่หลับตา ผู้นั้นก็จะมีอันเป็นไป
ครับ
พวกเองดูไหม ว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ มีอิทธิฤทธิ์มากแค่ไหน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แอน แกมัวทำอะไรวะ รีบเอานิ้วปลอมไปติดให้มันสิ โอเค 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 โอเค
เรียบร้อยแล้วแก รีบๆเลยนะเดี๋ยวพวกมันรู้ตัวเข้า
ตอนนี้พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้เสด็จขึ้นไปในบนสวรรค์แล้ว ลืมตาได้
โอ้ เจ้าแม่มือข้าพเจ้าโผล่มาแล้ว ขอบคุณมากนะครับเจ้าแม่ ขอบคุณมากครับ สาธุ สาธุ
ไปรอกูด้วย
รักษาได้จริงด้วย เจ้าแม่ครับเดี๋ยวผมขอว่างนะครับ เจ้าแม่ครับช่วยรักษาหัวใจผมหน่อยนะครับ
เรื่องรักษาหัวใจ ข้าจะให้อีกร่างของข้าเป็นคนดูแลเจ้าเอง
เจ้าเป็นอะไร ยายต้องรักษาหัวใจ ตอนนี้เจ้าก็มีชีวิตอยู่ ยายต้องรักษาหัวใจเจ้าค่ะ
คือแฟนเก่าผมทิ้งผมไปหาคนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมอกหักรู้สึกเหมือนจะตายเลยครับเจ้าแม่ เจ้าแม่ช่วยรักษาหัวใจผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวข้าลงไปดู เออ นี่ เจ้าทำอะไร ข้าเจ้าค่ะ
คือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ ผมแค่เห็นเจ้าแม่จะล้มผมก็เลยเข้ามารับไว้อะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ
นี่แม่แอน การแตะเนื้อต้องตัวผู้ชายอ่ะ มันผิดศีลนะ เดี๋ยวพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ลงมาลงโทษจะทำยังไง
เอาล่ะ เจ้ากลับไปก่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เจ้าค่ะ
งั้นก็ได้ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ
แม่แอนได้มาเท่าไหร่จ๊ะ แม่แอน แม่แอนจ๊ะ เอียน มึงได้ยินกูไหมเนี่ย ได้มาเท่าไหร่
โอ๊ยได้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ อ่ะ เอาไปนับเองแล้วกัน แล้วอย่าลืมแบ่งฉันด้วยล่ะ โอ้นี่แก ฉันว่า เรารีบไปกันเถอะแถวเนี้ย เราหลอกได้เยอะแล้วอะ ไว้ไปหาที่ใหม่หลอกกัน
ไปไปไป วันนี้ขอแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะเจ้าแม่
ได้เลย จะได้พักกันยาวๆ
เฮ้ย เฮ้ย มีคนมาว่ะ แต่ฉันว่าคนนี้น่าจะรวยไม่เบา เตรียมตัว
เจ้าแม่ครับ เมื่อวานผมยังไม่ได้รับการรักษาเลยครับ ช่วยรักษาผมทีนะครับ
เจ้ายังไม่ได้รับการรักษาใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ข้าจะเป็นคนรักษาเจ้าเอง พอดีว่าเมื่อวานเกิดเรื่องอาเพศนิดหน่อยทำให้เจ้าไม่ได้รับการรักษา
ขอบคุณมากนะครับเจ้าแม่
เอาล่ะ ต่อไปนี้ข้าจะทำการรักษาเจ้า เข้าไปข้างในจิตใจ และทำการรักษาข้างในจิตใจของเจ้า เจ้าจงหลับตาซะ ห้ามเปิดตาเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น โรคของเจ้าก็จะไม่มีวันหาย
ได้เลยครับเจ้าแม่ สาธุ
จงเป็นคนดี มีศีลธรรม จงเป็นคนดี มีศีลธรรม จงเป็นคนดี มีศีลธรรม ไอเอ็น ไอเอ็น
อะไร
มัวทำอะไรอยู่เรียบๆสิ
ทำอะไร รีบอะไร
รีบๆไปขโมยของมันไงล่ะ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นก็ซวยหมดหรอก
อ๋อเออเออเออขโมยขโมยเออ
ไอแอนเร็วสิวะ
เออเออโอเคโอเค
นาฬิกายังเดินต่อไป ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวทุกนาทีล่วงเลยผ่าน
เออ
แต่ชี
เออ คือ
วิตของคนคนนี้ไม่มีอะไรสวยงาม
ไอเอ็น สวยแล้วไง แกทำงานอะไรของแกเนี่ย
จนมีเธอเข้ามาร่วมทาง
อะไรวะ ฉันก็ทำเต็มที่แล้วนี่
เดี๋ยวกันครับ โห เจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงด้วยอ่ะ ผมรู้สึกหายจากการเจ็บปวดแล้วจริงด้วยครับ ต้องขอบคุณเจ้าแม่มากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เจ้าแม่อะผมต้องไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแน่เลยอ่ะ ผมต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ พอดีผมนัดว่าที่ภรรยาคนใหม่ผมไว้อะครับ วันนี้ผมต้องไปเจอเขาอะเป็นวันแรกด้วย ผมอยากได้พรจากเจ้าแม่เท่าไหร่ครับ
ตอนที่เธอเข้ามาสบตา
โอเคจ้าพ่อหนุ่ม
ก็ทำให้
ยังไงก็ขอให้เองสมหวังในความรักนะ
รู้ว่าชีวิตฉันมีค่า
จงเป็นคนดี มีศีลธรรม จำไว้
จากคนที่
ขอบคุณนะครับเจ้าแม่
เคยสลาย
งั้นเดี๋ยวผมไว้มาหาเจ้าแม่แสงศิริอีกนะครับ
กลับหายไปในพริบตา
ขอบคุณมากครับ
เพราะเธอคือคนนั้น จากนี้ จะมีเพียงเธอคนนี้ตลอดไป ต่อให้วันเวลาจะผ่านไป นานสักเท่าไร แต่ฉันคนนี้ขอสัญญา จะรักษาเธอไว้ตลอดกาล
โอ้ย รวยแล้วว่ะ แอนแกไม่ดีใจเหรอวะได้เยอะขนาดนี้เลยนะเว้ย
ทำไมตอนนั้นฉันไม่บอกชอบเขาไปนะ แล้วทำไมฉันต้องตกหลุมรักคนแบบนี้ด้วย เขามีอะไรดีงั้นเหรอ ทั้งๆที่ ผู้ชายบนโลกนี้มีอีกตั้งเยอะแยะ